คะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาป ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห จะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินกายกรรมังวาจากรรมังปะ ปทาคินังมโนกัมมังปณิทิ ปทาคินาปทาคินานิกต นลพันกาเตปทาคิเน ปมังคลังราคันตุสาปเทวตา เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
อ่าบาทแรกใส่เฉพาะปัจจัยนะโยมนะบาทแรกใส่เฉพาะปัจจัย อ่าดอกไม้ธูปเทียนทองอ่าบาทที่สองข้าวสารอาหารแห้ง เออ อ่าเตรียมปัจจัยไว้คนละห้าออยสิบออยเออใส่ไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟ
เอาใส่ให้พระนะคะเอาถือถือถือ อันนี้
อ่าวันนี้มีพระสงฆ์หลายรูปนะโยมโยมก็ใส่บาตรถ้าใครไม่มีก็ไปบูชาก็แล้วกันนะโยมนะอ่าเป็นอาจจะเวียนหน่อย อ่าก็ถือว่าได้บุญได้กุศลเหมือนกัน อ่าเราตั้งใจมาทำบุญแล้วบางทีของเยอะเกินนะ อ่าบางทีของเยอะเกินบางทีอาจจะ อ่าพระสงฆ์อาจจะเหลือใช้นะก็เปลี่ยนเป็นปัจจัยอาจจะได้เป็นค่าน้ำค่าไฟนะ อ่าขออนุโมทนาบุญโยมนะขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนนะโยมนะที่ได้ถวายข้าวปลาอาหารแด่พระสงฆ์ที่มาอยู่ต่างประเทศนะโยมนะ อ่าถือว่าท่านอยู่ต่างประเทศท่านเสียสละ เสียทุกสิ่งทุกอย่างนะโยมนะสละมาอยู่กับญาติโยมเป็นที่พึ่งทางใจเป็นวัดในพระพุทธศาสนา อ่าของเรามีวัดพระธรรมกายวัดทิโลนวัดปีติธรรมวรารามนะแล้วก็วัดพุทธารามเบอร์ลินท่านเจ้าคุณเบอร์ลินนะ อ่าเดี๋ยวเดือนหน้าโยมก็ไปทำบุญถวายภัตตาหารกันนะโยมนะ ที่ปราสาทอ่าชลุปคลินิกวัดเฉลิมพระเกียรติท่านเจ้าคุณเบอร์ลิน อ่าแล้วก็อย่าลืมไปร่วมกันโยมมีปฏิบัติธรรมด้วย อ่ามีปฏิบัติธรรมด้วยนะ อ่าท่านไหนไม่มีก็ไปบูชานะโยมนะเด็กวัดทางนี้เด็กวัดทางนี้เขาเนี่ยเออ อ่าจะไม่ทันโยมมีแต่ผู้หญิงนะผู้ชายมีน้อย ไม่ได้เป็นเด็กวัด เออไม่เป็นไรโยม อ่าถือว่ามาร่วมกันปีนี้ครบรอบสิบห้าปีของวัดนะโยมนะ อ่าวัดเราก็โตแล้วอ่าเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะโยมนะสิบห้าปีแล้ว อ่าโยมมาร่วมกันตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยนะตั้งแต่วัดไม่มีอะไรเลยจนทุกวันนี้มีเกือบทุกอย่างแล้ว อ่าหนี้สินก็หมดแล้วโยมนะตอนนี้ไม่มีหนี้แล้ววัดรถตุ้มรถตู้ก็ไม่มีแล้วหมดรถตู้ยังอยู่นะแต่หนี้หมด <laughs> รถตู้ยังอยู่แต่ว่าหนี้ไม่มีแล้ว อ่าตอนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์นะ อ่าเป็นผู้บริสุทธิ์เอามา อ่าช่วยกันโยมอนุโมทนาจะแดดร้อนหน่อยก็ขออภัยนะครับเออ นานๆจะได้มีโอกาสมาโปรดญาติโยมวัดพุทธธรรมกัน เออ มาร่วมด้วยช่วยกัน อ่าเราก็ถือว่า อ่าวัดใดวัดใหญ่วัดเล็กก็ช่วยกันคนละวัดสองวัดคนละเล็กคนละน้อยนะโยมนะ เออช่วยกันวัดไหนอุดมสมบูรณ์ก็ช่วยวัดที่ยังขาดแคลน อ่าช่วยกัน อ่าเสร็จแล้วนิมนต์ไปฉันเพลเลยนะครับอ้าว อ่าก็ขออนุโมทนามีความสุขหน้าตาผ่องใสกันทุกผู้ทุกคนนะโยมนะ เอออิ่มบุญอิ่มกุศล ในช่วงเที่ยงก็จะมีบวงสรวงหลังจากนั้นก็รับประทานอาหารกันโยม แล้วก็ประมาณสักบ่ายโมงต้นๆเสร็จๆก็จะร่วมกันแห่พระป่าสามัคคีท่านใดยังไม่ได้ติดต้นพระป่าก็ไปร่วมติดต้นพระป่านะโยมนะพระป่าทำบันไดขึ้นห้องปฏิบัติธรรมโยม อ่าพระป่าขึ้นห้องปฏิบัติธรรมญาติโยมต่อไปไหว้พระสวดมนต์ก็จะได้เข้าห้องปฏิบัติธรรมกันโยม อ่านี่โยมก็มาช่วยกันทำดอกมุงดอกไม้นะ เออก็ขออนุโมทนาสาธุการญาติโยมทุกท่าน อ่าท่านใดยังไม่มีข้าวสารอาหารแห้งก็บูชาได้โยมเดี๋ยวพระสงฆ์ท่านก็เดินย้อนกลับนะ